เราเตรียมประเด็น
อืม
ปัญหาเป็นประเด็นใหญ่ไว้
ค่ะ
แทนที่เราจะเป็นคนตอบเองคือเลคเชอร์หรือบรรยายให้นักศึกษาเขาร่วมกันคิดได้ไหมว่าถ้าจะตอบคำถามดังต่อไปนี้เนี่ย มันต้องมีคำถามย่อยอะไรบ้าง เขาก็จะช่วยคิดว่าเพื่อจะตอบคำถามใหญ่ได้ต้องมีประเด็นย่อยหนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
ประกอบกันจึงได้ประเด็นใหญ่ได้ พอเสร็จเรียบร้อย ผมก็แบ่งกลุ่มสิครับ ว่าในห้องนี้เนี่ยสมมุติว่ามีอยู่ สี่สิบคน
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะได้กลุ่มละห้า
อืม
ก็เอาห้าหารสี่สิบ ก็ประมาณกี่กลุ่ม
ห้าแปดสี่สิบ
ห้า แปด สี่สิบจะได้แปดกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้เขานับแปด
อ๋อ ไม่ได้ให้จับเพื่อนสนิทอยู่ด้วยกัน
อ่าเพราะว่าคนที่นั่งติดกันเนี่ยมักจะจะเป็นประเภทเพื่อนสนิทกัน
สนิทกัน ค่ะ
พอนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดเนี่ยหนึ่งอยู่ด้วยกันสองอยู่ด้วยกันมันจะคละกันเสร็จเรียบร้อยที่นับหนึ่งอยู่ด้วยกัน
อืม ค่ะ
ตกลงพอได้กลุ่มย่อยออกมา เราก็จะได้แล้วว่าคำถามที่เมื่อกี้เราตั้งด้วยกันนั้นนะเราช่วยกันตอบได้ไหมแต่ละกลุ่ม
อ่า
ผมก็เตรียมเอกสาร ใส่ซองมาเลย
ค่ะ
แต่ละกลุ่มก็จะมีหนึ่งซอง เอกสารนั้นก็เป็นเอกสารที่จะใช้ในการตอบคำถามย่อยทั้งหลายนั่นแหละครับ แล้วเอกสารนั้นเนี่ยสมมติว่าในกลุ่มมีห้าคนใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดกันถูกไหมห้าคน
ค่ะค่ะ
ผมก็มักจะเตรียมเอกสารห้าชิ้น
อืม
หรือบทความห้าบทความ หรือบางคนได้บทความบางคนได้เท็กซ์
ค่ะ
หนังสือ นะครับบางคนได้
ค่ะ
ภาพอะไรก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับคำถามทั้งหลาย แล้วผมก็บอกว่าอ้าวมันมีอยู่ห้าชิ้นช่วยแจกกันคนละหนึ่งชิ้น
อืม
และลองพิจารณาดูว่าเราได้อะไร ทุกคนลองอ่านเงียบๆของตัวเองก่อนว่าเราได้ความรู้อะไรจากสิ่งที่เราอ่าน คนหนึ่งไม่ต้องอ่านทั้งห้าชิ้นแต่คนหนึ่งอ่านจากของตัวเองหนึ่งชิ้น
ค่ะ
เสร็จแล้ว พออ่านเสร็จแล้วก็หยิบเอาคำถามที่หนึ่งขึ้น
อ่า
แล้วก็ใครตอบได้บ้าง
ค่ะ
อันนี้ตอนใครตอบได้บ้างก็อาจจะได้มาจากเอกสารที่อ่านหรืออาจจะได้จากความคิดเอาเองหรืออาจจะได้จาก เอกสารคนหนึ่งบวกกับเอกสารของอีกคนหนึ่งบวกจากภาพของอีกคนหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เขาก็เริ่มบอกเฮ้ย
อ่า ค่ะ
เขาคิดว่าน่าจะตอบอย่างนี้ เพราะเขาอ่านมามันเป็นอย่างนี้อีกคนบอกมันไม่น่าจะใช่เพราะเขาอ่านมาเป็นอย่างนั้น
<laughs>
ทีนี้ล่ะห้าคนเขาก็ถกกัน
ค่ะ
ถกกันเสร็จแล้วเขาก็ต้องหาคำตอบ ในข้อหนึ่งย่อยข้อสองย่อยสามย่อยสี่ย่อย
อืม
จนกระทั่งเขาได้ และได้เวลาอันสมควรผมก็จะทิ้งไว้ว่า ในครั้งหน้าแต่ละกลุ่มช่วยมาบอกได้ไหมว่าหนึ่งได้อะไรสองได้อะไรสามได้อะไรสี่ได้อะไร
ค่ะ
พอครั้งหน้าแต่ละกลุ่มเขาก็ขึ้นมา บอกคนอื่นว่าเขาได้อะไรก็มาถกเถียงกันอีกทีนึงในแปดกลุ่ม
อืม ค่ะ
ว่าสรุปสุดท้ายพวกเราได้ความรู้อะไร แล้วไอ้สิ่งที่ทำมาผมขอได้ไหม เพื่อที่จะไปประเมินด้วยว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีความสามารถ
อืม
ใครค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมได้มากกว่าที่เอกสารที่ครูให้อีกไหม
ค่ะ
จะได้รู้ว่าใครลึกซึ้งกลุ่มไหนลึกซึ้งกว่ากัน พอเขาส่งมาแต่ละกลุ่มผมก็จะได้เหลือแปด แปดกลุ่มถูกไหม ผมให้เขาเนี่ยช่วยให้น้ำหนักกับผมด้วยว่าในกลุ่มเขาห้าคนเนี่ย
อ๋อ
ถ้าน้ำหนักหนึ่งร้อยเขาคิดว่า แต่ละคนได้ทำงานได้มีความรู้ มากน้อยต่างกันอย่างไร ในหนึ่งร้อย แต้มหนึ่งร้อยคะแนน
ค่ะ
เขาจะให้แต่ละคนห้าคนเนี่ย เท่ากันก็ได้
อืม
มากกว่าถ้าคนละเท่ากันก็คือคนละยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าให้บางคนยี่สิบห้าก็ได้สามสิบก็ได้แต่ก็ต้องมีคนน้อยกว่ายี่สิบถูกไหมไม่งั้นรวมกันไม่ได้ร้อย
ใช่ค่ะ <laughs>
ต้องรวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแต่ละคนเขาก็จะประเมินกันเองแหละว่าเออในเรื่องนี้ที่จะส่งอาจารย์เนี่ย บางคนมันค้นคว้ามัน
อืม
คิดมันเอาจริงเอาจัง
ทุ่มเท
ทุ่มเทเอาไปสามสิบ
ค่ะ
คนนี้ดูท่าจะเอื่อยๆไปหน่อยเอาไปสิบเพราะถ้ามีสามสิบก็อาจจะต้องมีสิบถูกไหมครับถ้ามียี่สิบห้าก็อาจจะมีสิบห้าถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ
เขาก็จัดอันดับให้ผมเสร็จเรียบร้อยว่าในกลุ่มของเขาเนี่ย
อืม
ใครทำงานมากใครทำงานน้อยใครเอาจริงเอาจัง ผมก็ได้เป็นข้อมูล
ค่ะ
ตอนท้ายของ paper ที่เขาส่งผมเขาก็จะบอกว่าน้ำหนักที่ให้นายกได้เท่านี้นายขอได้เท่านี้นายขอได้เท่านี้ ก็เป็นข้อมูลให้ผมในการประเมินว่าในแต่ละกลุ่มเป็นอย่างไรผมก็เก็บไว้นี่คือกิจกรรมประเภทที่
อืม
ตั้งประเด็นแล้วก็ไปค้นคว้า
ค่ะ ค่ะ